สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะแอดไนก็ทำอะไรก็ไม่รู้ส่วนพี่บ่าวก็มาแล้วนะคะเนาะ
พี่บ่าวก็มารอแล้ว เราต้องรีบไปแล้ว แต่ว่าผมต้องต้องซ่อมก่อนไปนะครับ แบตสว่านไฟฟ้าเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า มันชอบพังบ่อยใน
โอ๊ย
FC มันชอบพังบ่อย
ไข่อะไรว่าระเบิด
นะครับ แล้วก็อ่าแบตสว่านไฟฟ้า แบตเครื่องตัดหญ้าหรือว่าแบตอ่าแบตที่เราส่องกบนะไฟที่เราส่องกบที่เราซื้อส่องกบนะแล้วก็พวกอ่าตระกูลที่มันเป็นแบตคล้ายๆ ลักษณะแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นแบตอะไรก็ตามที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ มันชอบพังบ่อยใน FC ทางโน้นอะไรล่ะ
ไข่ระเบิดจ้า
ไข่ไข่ระเบิด เฮ้ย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 ไข่ระเบิด FC
ไข่มันโดนน้ำแน่เลย
เหรอ
อืม ไม่ดี
อ่ะ ก็ เดี๋ยวจะมาซ่อมกันนะ FC
โอ้
ใครที่นะครับใช้สว่านต่างๆนะ ก็ถ้าเกิดแบตมันเสียนะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะฮะ FC นะครับ เดี๋ยวผมจะมาซ่อมให้ดูนะครับ เนื่องด้วยวันนี้เราต้องมีภารกิจที่ต้องไปยิงไม้ฝา เพราะฉะนั้นแบตนะแบตสว่านนี่คือเป็นเรื่องสำคัญนะ
นก
FC
มา
นะจำเป็นจะต้องใช้งานเนาะนะครับเบื้องต้นเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเสียยังไงเสียตรงไหน เราก็แกะออกมาก่อนนะหาไขควงหาอะไรมาแกะงัดออกมาก่อน
เดี๋ยวเจ๊
อืม
นะครับ FC เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะว่า
โอ้ใหญ่เนาะ สามชุดเลยสามชุดหรือเปล่า
อืม
จะซ่อมยังไงแล้วตรงไหนมันเสีย
สามชุดห้าคนเองนะ
นี่นี่แก้วกินกาแฟ
เราก็เช็คไฟก่อนดับแรก
แก้วกินกาแฟน้ำเดือด
อ่า เราไม่มีอ่าเขาเรียกอะไรนะ เราไม่มีเครื่องวัดไฟเนาะปกติถ้าเป็นช่างอ่ะเขาจะมีเครื่องวัดไฟจี้ดูว่าตรงไหนมันเสีย แต่ว่าเราไม่มีเราก็ใช้สายไฟธรรมดาทั่วไปนะ
เออ ดมกาแฟก่อนครับ
เดี๋ยวเราก็จะลอง
มีข่าวดีดมกาแฟก่อน
ลองทดลองดูนะ FC ว่าไฟมันเสียยังไงนะ เราก็เตะดูอันแรก
รถรถยังไงครับเนาะ
ร้อนแล้ว
เดี๋ยวผมจะเตะให้ FC ดูอันอันแรกนะอ่ะอันแรกมีไฟ spark สังเกตดู มีไฟ spark ไม่เสีย อันที่สอง อันที่สองล่ะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนอันที่สอง
ดมกาแฟก่อน
อ่ะอันที่สองก็มีไฟ spark แบบนี้ไม่เสีย
ไม่หาเยอะพอวันนี้เดี๋ยวมันจะสลืมสลือ
มันจะขึ้น
นะครับอันที่สาม
คึกไอ้คึก
อันที่สามก็มีไฟ spark อยู่ไม่เสีย อันที่สี่อ่ะอันที่สี่ก็มีไฟ spark อยู่ไม่เสีย
ปกติผมไม่ค่อยกินกาแฟนะ
นะอันที่ห้า
วันนี้มาใส่วันนี้ไม่ต้องให้นะ
อันที่ห้านะ
เหรอ
FC
วันนี้
โอเคป่ะ
จะกินพรุ่งนี้ไม่กินเหรอ
วันนี้ไม่ต้องเอาเอาออกมาเลย
อันที่ห้า
เลิกกินแล้ว
เออพอ
อันที่ห้าไม่มีไฟ FC สังเกตดูอันที่ห้า
วันนี้เป็นเป็นวันวันสุดท้ายวันนี้
นะครับ อันที่ห้าไม่มีไฟเลยนะเห็นไหมอันที่ห้าไม่มีไฟ
อย่าพูดวันสุดท้าย
ไม่มีไฟ spark เลย นี่ ถ้ามีไฟ spark มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมลูกไฟมันจะแตก
เจ้านี่
วันนี้ขอกินวันสุดท้ายทีนะ
แบบนี้
ห้ามพูดวันสุดท้าย
นะครับ นี่
พอแล้ว
เห็นไหม แสดงว่า
ถ้ากินก็กินแค่ห่อเดียว
อันตัวนี้เนี่ยมันเสียใน FC ตัวนี้มันเสียมันพังเราจะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะท่านผู้ชม เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนโดย ผมจะเอาตัวนี้มาเปลี่ยนนะ
เรากินกาแฟไปสุดท้ายดีนะ
นะครับ เอาตัวนี้มาเปลี่ยน
สองห่อนะสุดท้ายนะสองห่อ
เนื่องด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบตอ่าที่ผมถอดออกมาจากอ่าเครื่องตัดหญ้าในสิเห็นไหมตัวนี้มันมีไฟอยู่
ห่อเดียวอาจจะกินอาจจะกินต่ออยู่ โอเคครับผมคลิปนี้ก็
เอา
เห็นไหม
นี่ขนม
นี่มีไฟอยู่
มาร่วมแสดงความยินดีกับเด็กๆนะครับผม
นี่ใน FC เห็นไหมมีไฟอยู่เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะท่านผู้ชม
ข่าวดีผู้ใหญ่ใจดีส่งที่นอนชุดใหญ่ ไหมครับ รอครับรอสวัสดีครับ
สามารถเอาไปเปลี่ยนได้ เดี๋ยวเราก็จะถอดตัวนี้ออกนะ เพื่อเอาตัวนี้เปลี่ยนไปแทนนะท่านผู้ชม
ดูแอดไนเด้อ FC
เพราะว่าเดี๋ยว
เวียกคอยว่าท่านแล้วอยู่
มันจะ
อืม
ไม่มีสว่านใช้งาน
ยังไม่ได้บอกพี่บอก
ใน FC
อืม
เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะถอดเอาตัวนี้มาใช้
เวียกหลายเวียกหลาย
อ่า เดี๋ยวเราก็เริ่มถอดจากตัวนี้เลยนะ FC ตัวนี้ก็จะใช้นะหัวแรงนะฮะหรือว่าบักดีนะ FC มาถอด อันนี้ผมก็เสียบเตรียมไว้แล้วล่ะนะครับ แล้วก็มีต้องมีอันนี้ด้วยนะ ใครที่แบตสว่านหรือว่าแบตสองกบ หรือแบตอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบเนี้ยเสียนะอย่าทิ้งนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เสียทั้งหมดมันเสียแค่ก้อนใดก้อนหนึ่งนะครับ FC มันเสียแค่ก้อนใดก้อนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้เสียทั้งหมดนะ เพราะนั้นอย่าทิ้งนะ ถ้าใครที่พอที่จะแกะออกมาเปลี่ยนได้ก็ลองแกะดูนะครับ ถ้าทิ้งเนี่ยเสียดายนะ FC ต้องซื้อใหม่แพงนะนี่ ก้อนสี่ห้าร้อยนะ FC เราก็จะถอดมันออก อ่า อืม โอ้กระเด็นนิดหน่อย
แอมคะจำให้ใจจีให้ไม่พานทีทันชั่วโมงเทียมให้กรอกหลังบ้านนะวะอันนี้จีเมลเธอไว้
อืม
ตายเด้อ
เออ
ที่นี่เลย
เมื่อเสิงไม่พูดได้กี่ท่านจะไม่เปิดหลังบ้านมันก็กรอกอินบัตรประชาชนกรอก
เออ
อันนั้นมีจีเมลแจ้งได้มามีครบสิบเรียนได้
อ่ะอ่ะเรามุกตรงกูก็ลงก็มุกขี้เลยน้ำกล้าเธอ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน FC
ขี้ดูเลย
นะครับ มา เปลี่ยนแบตสว่านพี่น้อง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย.